เย้ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซาโบตูสำหรับวันนี้ทุกคนก็เป็น EP ต่อจากการมาหารถ เจ้านินจา300ของผมนะบอกเลยว่าตื่นเต้นการเจอ รถไม่พอนะตอนนี้เราจะมาตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยจะได้กลับไปขับรถนินจา300อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเอ้ยขับได้เลยก็เลยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปหา location ถ่ายแต่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 17:35 น.แล้วขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วกันถ้าสมมติว่าคลิปอาจจะออกมาไม่สวยเท่าที่ควรนะทุกคน
A few moments later.
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาลองขับดูถนนดิที่อย่างสวยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแถวเนี้ย
ของชนพี่
ของชลทานมานี่มาดูกลางถนนดิ คือแบบไม่มีรถผ่านเลย เนี่ยดูดิถ้าไม่มีรถมึงหันมา อันนี้อยู่ตรงส่วนไหนของสระบุรีนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะมาขับรถเล่นกันพี่ขอยืมรถหน่อยวันนี้หมวกมาพร้อมเลยเพราะว่าอยากจะมาย้อนวันวานว่าสมัยแบบว่าบุกเบิกเนี่ยเขาขับนินจา300เขาถ่ายกันยังไงเอ้ย GoPro 9กูอยู่ไหนวะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน
5 minutes later.
โอเคทุกคนเฮ้ยเราต้องเปิดคลิปแบบว่าสมัยก่อนด้วยว่ะนี่ตรงนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudech Ninja300 เย็นเข้กูจำได้ไหมวะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนวันวานกันดีกว่าว่าแถวนี้มันน่าขับมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปขับเล่นกับเจ้าของใหม่เจ้าของใหม่ก็จะตามไปด้วยนะอย่าลืมไปดูคลิปนะนี่ช่องอยู่ตรงนี้เลยปัง ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปขับเล่นกันดีกว่าเฮ้ยโอ้โหกูไม่ได้ฟิล์มนี้นานมากอุ้ย โอ้ อุ้ยคิดถึง <laughs> วันนึงขอถ่าย story ก่อนทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะ ออกเดินทางขับเล่นกันดีกว่า เย็ดเย็ดเย็ด เออคิดถึง เฮ้ยนี่เป็นการขับครั้งแรกภายใน2 ปีของเรานะ ไปด้านไหนวะ ไป
ฝั่งนี้มีโค้งให้เล่นนะ
อ๋อเหรอ ไป เย็ด <laughs> อุ้ยคิดถึงนินจา300นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้กลับมาขับเจ้านินจา300ภายในรอบประมาณแบบ2 ปีอ่ะ โอ้ อุ้ยแล้วผมคิดถึงมาก อุ้ย โอ้โหแล้วบรรยากาศดีมากทุกคน เสียบ โอ้โห โอ้ยแล้วผมคิดถึงมากนินจา300ไม่ได้ขับนานเลยอุ้ยจะพูดอะไรไปหลายรอบวะคือผมตื่นเต้นจริงนะเพราะว่า ได้กลับมาขับอีกทีนึงก็จะทำให้ผมแบบรู้สึกแบบ คิดถึงนะตอนที่ผมยังทำ YouTube ใหม่ๆใครที่ทันนินจา300ก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนโอ้ยแต่รถ10 ล้อเยอะจังวะ โอ้ อุ้ย เย็ดเค เย็ดท่อยิงท่อยิงก็มา อุ้ยนี่สายคลองอันนี้ก็มีคลองนี่ว่ะเราก็สายคลองนี่ว่ะ เป็นไงบ้างทุกคน สมการรอคอยไหมฮะหลังจากที่เราทำมาทั้งหมด3 EP วันนี้ก็ปิดได้อย่างแบบสวยงามนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอ <laughs> ใช้สมาธิในการขับรถก่อนน่ากลัว โอ้โห แบบ พอได้กลับมาขับแล้วผมแบบคิดถึง ช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงเวลาที่ได้รถใหม่ๆอ่ะความรู้สึกเดียวกันเลยอ่ะ อย่าว่าผมเวอร์เลยทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าแบบ ไอ้เหี้ย คิดถึงจริงๆอันเนี้ย ไอ้เหี้ยน้องดับประเด็นกูอยู่เกียร์แล้วเนี่ยใช่นินจา300มันไม่มีนี่หว่าไม่มีไฟบอกเกียร์ โอ้โหแต่ผมคิดถึงเอ้ยคิดถึงวันนี้ก็แบบ หายคิดถึงเลยอ่ะ เอ๊ยยังขับมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
แต่คันนี้ขับยากนะ
ทำไมอ่ะ
มันไปไวมากเลย
คลัตช์มันอ่อนเหรอ คันนี้คลัตช์มันใหญ่เอ้ยคลัตช์มันยาว
ง่ายกว่าเยอะ
ใช่ ผมลืมไปเพราะว่าไอ้คันเนี้ยเนี่ยคลัตช์แม่งแบบว่า ลึกมาก ไอ้คันเนี้ยผมมาเซตไว้ลึกไงคนน้องเขาเลยแบบว่าไม่ค่อยชินกับรถคลัตช์ปกติเท่าไหร่นะ เอ็ดเค ท่อยิงเป็นว่าเล่นเลยว่ะ โอ้ย ผมบอกความรู้สึกไม่ถูก แล้วว่าขับมาแบบว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วไงก็เลยเกรงใจน้องเขาหน่อยแล้วกันไม่อยากจะซัดเยอะนะ โอ้โห โอ้แต่ทางน่ากลัวนะ ไม่มีไฟเลย เสียวรถเลี้ยวมาก ท่อนี่ยิงไม่หยุดเลยนะ เย้ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เย็ดแค่ โอ้โห ลั่นเหมือนเดิม เฮียขับมันที่บ่ายเลย ได้ยินเหรอ เสียงแม่งมีเอกลักษณ์เว้ยสองสูบอะ
อันนี้ขี่อย่างยากอะพี่
ใช่ถ้าสมมติว่าชินคันเนี้ยจะขับคันอื่นยากเพราะพี่เซ็ตไอเนี้ยไว้ลึก โอเคทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะวันนี้ก็เอาเป็นว่ามาตามคำขอของทุกคนแล้วก็มา ทำตามใจตัวเองด้วยทุกคนก็อยากกลับมาหารถนะฮะของตัวเองในแบบว่าเมื่อประมาณแบบ 2-3 ปีที่แล้วนะฮะอยากจะบอกว่าวันนี้ก็หายคิดถึงนะเพราะว่าเอ้ยนี่ไฟ <laughs> จำได้เลยว่าพี่เคยมี intro ไฟนี้อยู่ด้วยว่ะจำได้เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะโอเคทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ